สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับสาระที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้ประกันตน กับพี่น้องผู้ที่ใช้แรงงาน กับประเด็นคำถาม กับข้อสงสัย เงินบำนาญชราภาพเพิ่มต่อปี สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้าง จะมีเงินบำนาญเพิ่มต่อปี อย่างไร คิดอย่างไร และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ส่งเงินสมทบเอง และสมัครการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ภายใน 6 เดือน ส่งเงินสมทบเองเดือนละ 432 บาทต่อเดือน เวลาคิดเงินบำนาญเพิ่มสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อปี เงินบำนาญชราภาพเพิ่มต่อปี สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 คิดอย่างไร เรามาทำความเข้าใจ เรื่องของประกันสังคมเป็นเรื่องใกล้ตัว ของคนทำงาน และผู้ที่ใช้แรงงานทุกท่านทุกคนนะครับ ต้องทำความเข้าใจ เฉพาะเรื่องของ เงินบำนาญชราภาพ ในกรณี การขอรับเงินบำนาญชราภาพ ปัจจุบันกฎหมายปัจจุบัน มีคุณสมบัติเพียงแค่2ข้อเท่านั้น ข้อที่ 1 มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ข้อที่ 2 จะต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตน หรือพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว ไม่ว่าจะพ้นสภาพด้วยเหตุผลใดก็ตาม เพียง2เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น สำนักงานประกันสังคมก็จะจ่ายเงิน บำนาญชราภาพให้กับผู้ประกันตน ทุกๆวันที่ 25 ของทุกเดือนตลอดชีวิต และในกรณี ที่ผู้ประกันตนส่งเงิน นะครับงวดเงินสมทบเกิน180 งวด ทุกๆ 12 งวด เมื่อผู้ประกันตนส่งครบทุกๆ 12 งวด เงินบำนาญชราภาพจะเพิ่มขึ้น เท่ากับ 1.5% ของทุกๆการส่งเงินสมทบครบ 12 งวดนั่นเอง ตรงนี้แหละครับทำให้ผู้ประกันตนหลายคน สงสัยหลายคนคำนวณไม่เป็น ขออธิบายการคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพเพิ่มแต่ละปี สำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือส่งเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ในกรณีที่ผู้ประกันตนลาออกจากมาตรา 39 เมื่อมีอายุ ครบ 55 ปีบริบูรณ์ ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์เงื่อนไขการขอรับเงิน บำนาญชราภาพ ซึ่งในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เงินเดือน 60 งวดสุดท้ายที่นำมาคิด จะคิดคำนวณเงินเดือนย้อนหลัง 5 ปีหรือ 60 งวด เงินเดือนเฉลี่ยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 จะเท่ากันหมดทุกคน เท่ากับ 4,800 บาททุกท่านทุกคน เริ่มต้น เงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 จะเท่ากับ 960 บาท แต่ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบครบ 12 งวด ก็จะบวกเพิ่ม 1.5% 1.5% ของการส่งเงินสมทบครบทุกๆ 12 งวด ซึ่งคิดง่ายๆนะครับเมื่อส่งเงินสมทบครบ 12 งวด ก็จะเอาเงินเดือนเฉลี่ย 4,800 บาท คูณ 1.5% เงินบำนาญชราภาพเพิ่มต่อปีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะเท่ากับ 72 บาทต่อปีเท่ากันทุกคน เท่ากันทุกคนนะครับสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ทีนี้ มาพูดถึง การคำนวณเงินบำนาญชราภาพเพิ่มสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ต่างกันแน่นอน ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็จะมีเงินเดือน ไม่เท่ากันแตกต่างกันของแต่ละคนแต่ละท่าน สูงสุดเงินบำนาญชราภาพเพิ่มสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีเงินเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท ปัจจุบันจะมีเงินบำนาญเพิ่มทุกๆการส่งเงินสมทบครบ 12 งวด ก็จะเพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับไม่เกิน 225 บาทต่อปี อันนี้เป็นการคำนวณเงินเพดานสูงสุดที่ผู้ประกันตนมีฐานเงินเดือนเกิน 15,000 บาทสูงสุด จะเท่ากับปีละ 225 บาทต่อปีไม่เกิน แต่ถ้าหากพูดถึงในกรณีที่มีการปรับฐานเพดานค่าจ้างเพิ่มจาก 15,000 บาท ไปเป็น 17,500 บาท เงินบำนาญต่อปีก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับปีละ 263 บาทต่อปี และถ้าหากมีการปรับเพดานตามสเต็ปตามขั้นบันไดเป็น 20,000 บาท เงินบำนาญชราภาพเพิ่มต่อปีก็จะเท่ากับปีละ 300 บาท และหากมีการปรับเพดานสูงสุดเท่ากับ 2,300 บาท เงินบำนาญเพิ่มขึ้นต่อปีก็จะเท่ากับปีละ 345 บาทต่อปีนั่นเอง มาดู การคำนวณเงินบำนาญเพิ่ม นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ปัจจุบัน ในกรณีที่ผู้ประกันตน มีเงินบำนาญนะครับมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 งวดเท่ากับ 8,000 บาท จะมีเงินบำนาญเพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับ 120 บาทต่อปี หากมี เงินเดือนเฉลี่ย 9,000 บาทต่อปีและส่งสมทบครบ 12 เดือน 12 งวดต่อปี จะมีเงินเพิ่ม 135 บาทต่อปีต่อการส่งเงินสมทบครบ 12 งวด หากมีเงินเดือน 10,000 บาท จะมีเงินบำนาญเพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับ 150 บาท หากมีเงินบำนาญ 11,000 บาท จะมีเงินบำนาญเพิ่มขึ้นต่อปีเมื่อการส่งเงินสมทบครบ 12 งวดเท่ากับ 165 บาทต่อปี มีเงินเดือน 12,000 บาท จะมีเงินบำนาญเพิ่มต่อปีเท่ากับ 180 บาทต่อปี หากมีเงินเดือนเฉลี่ย 13,000 บาท จะมีเงินบำนาญเพิ่มต่อปี 195 บาทต่อปี และ หากมีเงินเดือน เฉลี่ย 14,000 บาทต่อปีเมื่อส่งเงินสมทบครบ 12 งวด จะมีเงินบำนาญเพิ่มต่อปีเท่ากับ 210 บาทต่อปีนั่นเอง นะครับและถ้าหากมีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท เงินบำนาญเพิ่มต่อปีจะเท่ากับสูงสุดเท่ากับไม่เกิน 225 บาทต่อปีนั่นเอง เมื่อมีการส่งเงินสมทบครบ 12 เดือน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ มีความสงสัย น่าจะหายข้อสงสัยกันแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube HR Channel ด้วยที่สำคัญนะครับอย่าลืมสแกน QR Code ด้านบนเพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่ม Open Chat ถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ